เจ้าสนาม นครเจอกับสนามดอนเจ้าสนามดอนตาพ้นครับ ชิงรางวัลสองหมื่นบาท
มันเหลือที่กายาเส้น เล็กโอ้ได้ยัง
เอาเอาเอาไม่มีคนเล่นเปียะ
เจ้ามุนมันไปยุ่งเลยมากัน ไปได้รถ
ครับ
โคตรเลวอ้าว
ยังอีกสองสามโถเอาหมดเลยสิเอาได้ได้ครับ
เออ เริ่มน้ำชุบไม่ได้
ครับควายแดงก็พี่บุญ
เดี๋ยวก็ต้องเสียมันไม่โคตรเลว
ครับควายนำเงินของ เอาน้องที่ชนนะครับเดิมพัน ตักที่ชนเดิมพันสี่พันบาทนะครับ ครับวันที่สิบห้า เจอกันที่นครนะครับเข้าทางเอ่อ
เอาพ่อมือลายลงเรา
เข้าทางวัดโรงเรียนวัดตาก้อยไปไว้นะครับย้ายจะมีป้ายอยู่
เราเนี่ย
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่งครับสี่สองห้าสอง เหลือเลยนะห้าสามหกสามเจ็ดสามเอาพลุกโหลเลยพี่รุ่น เอาเสมอกันเลยสามสี่สามสี่สี่ต่อสามตอนนี้นำเงินนำสี่สองสามสองครับสามสองสามหนึ่งครับสามหนึ่งลาแล้วครับโอ้ยพลิกล็อกลาแล้ว เออ บาตอนครครับ ขอตักนครครับครับ